สวัสดีค่ะ จากป้าคำใสนะคะ ป้าคำใสจะพูดถึง บ้านกกอกของเรานะคะ ที่บ้านเกิดของป้าคำใสนี่แหละ บ้านพ่อแม่ ของป้าคำใสนี่แหละ บ้านพี่ๆน้องๆนี่แหละค่ะ เนาะ ก็จะขอพูดหน่อยนะคะวันนี้ เพราะว่า คิดแล้วก็โอ้โห มัน คิดมาใจขึ้นนะคะ ใจขึ้น ใจไม่ดี แบบว่าวันนี้ได้ยิน อ่าดูไม่เป็นหรอก แต่ได้ยินนะคะ ได้ยินผ่าน คือได้ยินจากอ่า ให้เอ่ยนามหน่อยนะคะ ได้ยินในช่องของ อ้าว ช่อง ค่อยบอกเจ้าแล้วเนาะ อ่าป้าคำใสได้ยินนะคะ คือผ่านผ่านแล้วก็ เห็นโผล่ขึ้นก็ได้ยินที่เขาฝากมาให้นี่แหละ เพื่อนๆนี่แหละ ฝากคลิปนั้นมาให้นะคะ ฟังแล้วโอ้โหใจขึ้นเลยนะคะ คือป้าคำใสจะ ถามก่อนนะคะ ว่าทำไมบ้านกกอกเราไม่เคยมีนะคะ ที่ว่าพญานาคไม่เคยมี เราก็ทำมาหากินเก็บผักหักฟืนนะคะ ก็ลำบากตากตามมานะคะ ป้าคำใสส่งลูกเรียนนี้ ป้าคำใสไปหาหน่อไม้หา เห็ดหาอะไรรับซื้อสารพัดอย่างล้มลุกคลุกคลานไม่ได้นั่งได้นอนนะคะ ก็มาเกิดเรื่องเกิดเรื่องก็ ทีแรกก็เอาเสื้อผ้าไว้ในห้อง ป้าคำใสก็มีบ้านอยู่นะคะ พออยู่พอกินอยู่ อ่ามีบ้านอยู่ แล้วก็มีน้ำมีฟืนมีไฟค่ะ มีนะคะ แล้วที่นี้ ก็มาเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วก็ดูแล้วมันไม่ยุติธรรมนะคะ แต่เขาไม่ได้ขอร้องป้าคำใสนะ ป้าคำใสไปเองนะคะ ก็ปรึกษากับพ่อฟื้นแล้วก็ไป ไปแล้วอยู่นานมานะคะ อยู่นานมาแล้วก็โอ้ยอิจฉาตาร้อนกันนะคะ คือเดี๋ยวอันนู้นอันนี้ก็ฟ้องนะคะ แต่เจ็บใจที่ อ่ามาจากบ้านกกอกแล้วมาอยู่ตรงนี้คิดว่าทุกคนต้อง รักกันซื่อสัตย์ต่อกัน มีอะไรก็ต้องถามกัน ไม่เข้าใจก็ต้องถาม แต่อันนี้มันเกินนะคะ มันเกินป้าคำใสก็อยากพูด เพราะว่าป้าคำใสก็ มาอยู่ในนี้ทำงานไม่ได้หรอก มันแก่แล้วก็มีแต่สามีกับลูกนั่นแหละช่วย แล้ว ป้าสวนผักก็ไม่ได้ว่าอะไร ลุงช่างก็ไม่ได้ว่าอะไรทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ขอให้รักกันสามัคคีกัน แต่อันนี้น่ะตัวเองน่ะทำไมไม่ถามตัวเองบ้าง อ่าที่มาน่ะใครบังคับมา จากที่เดิมของเจ้านะลูกเอ้ยมันเป็นญาติกันทั้งหมดป้าคำใสก็ขอพูดหน่อย ที่เจ้าทำไม่ถูกนะ มาอยู่ตรงนี้ก็ ติดต่อทางนั้น คนคนนั้น ภรรยาเขา จะเอาป้าคำใสติดคุกนะคะตอนนั้นน่ะที่ พระเพิ่น พระเพิ่นท้วงว่าเป็นไฟแดงนะให้ไปแก้ให้ไปแก้นะคะทำกระทงแล้วก็ตัดเล็บตัดผม แล้วก็ คนคนนั้นก็เดาเองนะคะก็ถ่ายคลิปให้เขา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถ่ายคลิปให้เขาแล้วก็ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ป้าคำใสก็เลยได้ยินเขาพูดน่ะ ก็เลยวิ่งไปไปบ้านเขานะก็ไปขอโทษว่าเออค่อยไม่รู้ว่าที่ธรรมดาน่ะที่ตรงนั้นน่ะ เป็นห้วยหนองคลองบึงน่ะเป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ใครไม่มีนสสามถึงแม้ว่าจะล้วม จะล้อมรอบขอบชิดก็ช่าง คือที่ของใครก็เหยียบย่ำลงไปได้เราไม่ได้ไปทำลายของใคร เราไปปล่อยกระทงแล้วก็เอาขึ้นมาทำไม แล้วคนคนนั้นน่ะไม่ใช่อื่นไกลนะ แล้วเจ้าเนี่ยอยู่กกอกนะมันดีไหมที่เจ้าอยู่นะแล้วเจ้ามาทำไมเจ้ามาด้วยใจใช่ไหมแล้วมาหาอะไร ตั้งแต่อยู่ตรงนั้นเจ้าก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง พูดแล้วป้าคำใสเสียใจนะคะป้าคำใสเสียใจมากเลยนะคะ ก็ ระวังนะคะ ถ้าใครเซลมาวันนี้นะระวังปากไว้ดีๆเอาไว้กินข้าวดีกว่าปากนะ นะคะ ก็ป้าคำใสอยากถามนะคะแล้วเขาเห็นดีเห็นงามกับเจ้าไหม แล้วเจ้ามาตรงนี้น่ะมันดีแล้ว ที่เจ้ามาน่ะคิดถูกแล้ว ตอนนั้นน่ะลำบากตากตำมาตรงนี้น่ะคือลูกก็ได้ดีมาไม่ได้มา แม่มาน่ะ ป้าคำใสมาน่ะ เตียงก็ยังไม่ได้นะคะที่ก็ยัง มีครัวเล็กๆเราก็ อยู่แบบมีความสุขเพราะว่าใจเราอยากมา อยากเป็นเพื่อนป้าอยากเป็นเพื่อนลุง ที่เขาลุมน่ะมันไม่ยุติธรรมป้าคำใสไม่ชอบเลยนะคะ แต่อันนี้นะเจ้ามาอยู่ตรงนี้โทรไปหาเขาทุกวันทุกวันเหรอ แล้วไปพูดอะไรแล้วเจ้ากินข้าวอยู่ที่ไหนกินอยู่ที่นี่เราเจ้าต้องรักที่นี่ เจ้าได้ลำลูกเจ้าได้ลำแม่คำใสไม่ได้ลำแม่คำใสก็ยังไม่ได้อิจฉาสาธุด้วยนะคะ แล้วทำไมบ้านเจ้าก็มีอะไรก็มีแล้วเจ้าไม่พอใจเหรอ แล้วเจ้าอยู่กับเขาแล้วเจ้ามาทำไมถ้าเจ้า อาคิดอยากอยู่กับเขาคิดแบบนั้นน่ะเจ้าตอบไม่ได้เห็นไหมเขาถามน่ะตอบไม่ได้ แม่ก็ดูดูคลิปอยู่แต่แม่เสียใจนะที่เจ้าทำอย่างนั้นน่ะคือคนนั้นน่ะจะเอาแม่ติดคุกแต่แม่ก็คิดว่าจะสู้จนถึงที่สุดนะคะคือเราไม่ผิด อ่ะไปไหนมาไหนเป็นไร่ใครสวนมันใครเดินผ่านได้ทุกซอกทุกมุม นะคะห้วยหนองคลองบึงเราก็หาทำมาหากินด้วยกันทุกวันทุกวัน แต่ทำไมมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะคนอื่นหรือเป็นในความคิดของเจ้า แม่อยากถามสักหน่อยนะคะยายอ่ะป้าคำใสอยากถามหรือคุณจะเรียกว่าอีก็ได้นะคะก็ตอบมาเลยมันเป็นเพราะอะไรเข้าไปสิงน่ะ หรือเจ้า ก็เรียนสูงอยู่เจ้าก็มีความรู้อยู่ ใช่ ว่าไม่พอใจอะไรทำไมไม่พูด ทำไมไม่ว่าคือเราก็ถือว่าเป็นพี่น้องเดียวกัน ที่ว่าอ่า เอฟ ซี เอาให้กินน่ะเขาให้กินทุกคนนั่นแหละแต่ เอฟ ซี คนนั้นน่ะ เขาไม่ให้กินแต่เราก็ไม่ได้กินก็หยอกเย้ากันแค่นั้นว่าส่วนตัวส่วนตัวแต่ คุณคือจะอยู่กับ เอฟ ซี คนนั้นไปจนถึงตายก็แล้วแต่ ต้องคิดกว้างๆว่าทุกคนเราน่ะคนที่อยู่ไกลไม่ใช่ ว่าจะอ่า อ่าเวลาเราเป็นนู่นเป็นนี่จะวิ่งทันนะคะต้องคนอยู่ใกล้ๆถึงจะช่วยเราได้เขามา เราก็ดีใจถ้าเขาดีด้วยเราก็ดีแต่อันนี้โคตรเหง้าศักราชของเราน่ะอยู่ที่บ้านกกอก ตระกูลเราน่ะตระกูลบ้านกกอก คือถูกอ่ากระแนะกระแหนถูก ย่ำยีกันมาหลายหลายคนแล้วตาก็เห็นอยู่ แต่แม่ก็บอกว่าทุกคนถ้าเราอยู่ไม่ได้เราก็กลับไปกลับไปแล้วก็เงียบคือเราพอใจไปเราไม่พอใจอยู่เราก็ไม่อยู่ เราพอใจอยู่ความสุขเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องอยู่ที่นั่น อย่างป้าคำใสนี่ คืออยู่เขาบอกว่าอุ้ยอยู่เอาอะไรจะรวยไหมไม่รวยเราพอใจใครจะพูดยังไงก็ช่าง คือเราพอใจเราพอใจอยู่ ถึงแม้ว่า อ่าเอออยู่เพื่อเงินใช่ ถ้าไม่มีเงินก็กลับไปถ้าไม่มีค่าน้ำค่าไฟน่ะค่าน้ำค่าไฟก็มันมีหม้ออยู่ ถ้าเราใช้เยอะมันก็เสียเยอะเราอยู่บ้านเราก็ต้องใช้เราไปเช่าบ้านก็ต้องใช้ ใช้หมดทุกอย่างนั่นแหละแต่ก่อนนะมันใต้ตะเกียงใต้กระบอง คือคนไหนขยันก็ได้ใต้นานทั้งคืนก็ได้ ก้านขบก้านเขียดก็เอากระบอง แต่อันนี้มันทันสมัยแล้วก็ต้องคิดบ้าง ว่าเรามีเพราะอะไร ไม่ใช่ว่ามีแล้ว โอ้ย ปากกล้าขาแข็งกูจะพูดยังไงก็ได้ มันเรื่องของกู กูไม่ทำอะไรก็ได้ มันเรื่องของกู มันไม่ใช่เราอยู่หลายคนต้องคิดใส่ใจเพิ่น ใจโต คือเอาใจเพิ่นแล้วมาใส่ใจโต อย่าไปคิดอย่างนั้น อ่า วันนั้นก็พูดอยู่นะ ก็บอกว่า โอ้ย อยากกินเด้เนาะ ก็ไม่ให้กินก็ไม่ได้ว่า แต่อย่าไปว่าคนอื่น คือเราไม่ชอบก็เฉยๆ เรากลับไปแล้วเราก็ทำมาหากิน ไม่ใช่ว่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้ให้คนนู้นคนนี้ อย่างป้าคำใสถ้ากลับไปน่ะ เป็นอะไรก็ไม่พูดนะ ป้าคำใสคือป้าคำใสพอใจมาตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ ใครจะพูดยังไงก็ช่าง ถ้าผัวป้าคำใสไม่ชอบ ก็ให้ผัวกลับบ้านนะ ถ้าป้าคำใสชอบ ป้าคำใสก็อยู่ ได้อยู่ได้ก็อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะไปพูดอย่างนั้น นี่แหละนะ เขาว่าไม่ให้เขาพูดว่าเนรคุณมันไม่ใช่ เขาต้องพูด ทุกคนต้องเข้าใจไปตามนั้นนะ จะบอกให้ คือญาติกันช่วยเหลือกันนะมันดีแล้ว ไม่ใช่ว่าญาติกันนะอยากให้แต่ติดคุกติดตาราง มันไม่ใช่ ถ้าป้าคำใสรู้แบบนั้น ป้าคำใสก็ไม่นับญาตินะคะ คือทำอะไรละจะให้ อ่า แต่เรา อ่า ทุกข์ยากใจ มันไม่ใช่ ทุกคนต้องช่วย ช่วยเหลือกัน คือมาแต่ไกล ถ้าเขารักเรา เราไม่รัก เราก็คิดว่าเราเป็นอะไร เป็นเหล็ก เรามีหัวใจไหม ทุกคนเป็นมนุษย์ เจ็บปวด ดีใจ เสียใจ มีหมดนะคะ ต้องคิดอย่างนี้ เจ้าคิดใหม่ได้แล้วเด้อ ถ้าเขาถามน่ะ เจ้าต้องตอบได้ เจ้าไปอ้ำอึ้งอยู่ทำไม เจ้าอยากเรียกยอดใช่ไหม ป้าคำใสไม่อยากเรียก เอ่อ เรียกนะ ยอดน่ะ แต่ป้าคำใสฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่ง แล้วไม่ใช่คนอื่นไกลนะคะ ก็เป็นญาติเดียวกันนะคะ เป็นสายเลือดเดียวกัน แต่ทำไมพูดอย่างนี้ มันไม่ดี ก็หยุดพูดได้แล้วเด้อ จะบอกให้ ถ้าจะพูดก็ชี้แจงมาเลยว่า เออ ไม่พอใจนี่ อย่างงู้นอย่างนี้ อันนั้นอันนี้ก็ไล่มาเลยค่ะ ยินดีจะชี้แจงนะคะ คนที่เขารู้จัก ป้าคำใสไม่รู้ ป้าคำใสก็ไม่พูด อันนี้ป้าคำใสได้ยินนะคะ คือ อ่า พี่ชายกับน้องชายติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา แต่อยู่คนละฝั่ง จะอยู่ฝั่งไหน นี่แหละนะเขาว่าป้าคำใสนี่ไม่ได้คิดอะไรมาก ถ้าออกจากอ่านาลุงป้าแล้ว ป้าคำใสก็อยู่บ้าน ป้าคำใสก็ทำมาหากิน ไม่ใช่ว่าทะเลทลายอ่าวอกแวกอ่าเดี๋ยวก็วิ่งครั้งนั้น เดี๋ยวก็วิ่งครั้งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ป้าคำใสนะ จะบอกให้ ก็จำไว้นะ นี่แหละนะเขาบอกนะ โบราณเขาว่าภาษาภูไทย ไม่ใช่ว่าขอโทษนะคะ ขอโทษมากๆเลย ไม่ไม่ไม่ได้พูดคำหยาบนะคะ เขาเรียกว่า อ่า หมาหลายเจ้าเนี่ยมันไม่ดี เขาบอก มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็อยู่ที่นี่ก็ขนาดอยู่สวนยางยังมาเฝ้าอยู่ที่นี่ ใครจะไปสรรเสริญนะคะ ถ้าสุนัขตัวที่มันรู้จักบุญคุณน่ะ คือเราก็รักมัน มันก็รักเจ้าของนะคะ มันก็จะดีไปหมด ทำอะไรก็ดีไปหมด ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ป้าคำใสพูดผิดหรือพูดถูกก็ขออภัยนะคะ ก็ทบทวนก่อนเด้อ มีพี่มีน้องให้รักกันไว้ ถ้าไม่รักก็เฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ อย่าพูดให้คนอื่นเขาเสียใจที่เขาทุ่มเทให้เจ้า ที่เขารักเจ้า แล้วก็รักลูกเจ้า มีสักกี่คนที่เขารักจริง ถ้าเขารักจริงก็สาธุนะคะ สาธุ สาธุ ขอให้เจริญเจริญนะคะ เนาะ ก็ไม่ต้องมาพูดว่ากะแนะกะแหน คือเราพอใจไปตรงไหนเราก็ไปตรงนั้น ไม่พูดกันนะคะ อันนี้เราไม่ได้บังคับ อย่างป้าคำใสไม่มีใครบังคับ มาด้วยใจล้วนๆ คือต่อหน้ารับหลังก็เหมือนเดิม ถ้าไม่พอใจป้าคำใสก็อยู่ในใจ ถ้าไม่พอใจป้าคำใสก็ถาม ก็ว่าไปเลยนะคะ ก็คือไม่ได้เก็บเล็กเก็บน้อย คือธรรมดาสามีภรรยายังผิดกันนะคะ ภาษาอะไรที่เราร้อยพ่อพันแม่ ก็ถือว่าเราทุกข์ยากมาด้วยกัน เรามาน่ะ ตอนที่เอาองค์ปู่มาเราไม่ได้หลับได้นอน ก็ภาวนาทุก อ่าวินาทีนะคะ ขอให้ถึงโคกหนองนา มาถึงแล้วเราก็พากันพัฒนา คือพัฒนาได้ก็พัฒนา ถ้าพัฒนาไม่ได้ ถ้าเราไม่สบายในใจเรา เราก็หยุดเสียก่อน ไม่ต้องว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ต้องพูดอันนู้นอันนี้นะคะ ก็ขอร้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บายบายนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครได้ยินแล้วก็ อ่าตอบคอมเมนต์มาก็ได้ หรือว่าทำคลิปก็ได้ แล้วคนไหนเห็นก็เขาพูดให้ป้าคำใสก็ส่งมาให้ ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถึงแม้จะทุกข์จะยากล้มลุกคลุกคลานเราก็ล้มด้วยกัน เราก็ลุกด้วยกัน ก็จับมือกันเดิน เราไม่เคยจะทอดทิ้งใคร แต่คนบางคนไปได้ดีแล้วก็ลืมหลัง ไม่คิดถึงที่ว่า คนนั้นเขาเคยทำอะไรกับเรา ไม่เคยคิด คนนั้นเขาอะไรให้เรากิน ไม่เคยคิด ทำอะไรก็เขาบอกว่าให้ อยู่คนเดียวก็จะอยู่คนเดียวไปจนตายเหรอ คิดดีนะคะ คิดดีๆ เราต้องมีลูกมีหลาน ลูกหลานเราก็อยากพูด อ่า ด้วยกันแต่เราน่ะ อย่าทำร้ายกันให้รักกัน คิดถึง อนาคตของลูก คิดถึงอนาคตเราที่จะแก่จะเฒ่าเหมือนป้าคำใสนี่แหละ ยังมีแรงทำอะไรก็ได้ ถ้าแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ นะคะ ก็บายบายค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ